แซ่บบ่
แซ่บ
ยำแซ่บบ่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 
เต็มกู
โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งกินพากินกินน้ำก่อน ปืนบ่
บึ้ง
กินน้ำก่อนพาคินกินน้ำ
งอกแดมแดมเนี่ยบ้ม
หยัง
แดม
มันแหลมเฮ้ยอย่าเพิ่งกินอันนี้กินอันนี้อันนี้นั่นละแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ๊ายบายบ๊ายบายกล่องบ๊ายบายกล่องบ๊ายบาย